สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาไอเทมรองเท้าชิ้นใหม่เลยนะคนเป็นของ limited นะครับเหลือแค่ ห้าหมื่น ชิ้นเท่านั้นนะทุกคนก็ให้รีบทำการไปเลยนะครับ ไม่ดีตอนนี้เหลือหมื่นชิ้นทุกคนโอ้โหเหมือนจะไวมากเลยนะครับนะเพื่อทำการรีบไปเก็บมาเยอะๆนะทุกคนก่อนที่มันจะหมดเลยนะครับนะนะครับอย่างแรกทุกคนก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับนะวิธีการได้นะครับจะเป็นไอแบบนี้เนาะคือเราต้องทำการทำ quest ทั้งหมดสี่ quest ครับทั้งหมดเลยเนาะ จะเป็น quest นี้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 ครับ คือวิธีการทำนะครับ ให้ทุกคนทำการกดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไปทำ quest ต่างๆเลยทุกคนนี่ คือมันจะเป็นแบบลูกศรให้เราขึ้นไปเลยนะครับนะ ก็นี่ quest ผมทำเสร็จไปแล้วเนาะมันก็เลยอาจจะทำไม่ได้นะครับนะ ก็นี่ทุกคนให้ทุกคนทำการวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับนะ เสร็จแล้วเลี้ยวซ้าย อ่า quest ก็จะตรงนี้ อันนี้ quest แรกนะทุกคน ก็ทำ quest ไปเสร็จปุ๊บมันก็จะ search ให้ search หาข้อมูลอะไรพวกนี้เลยครับทุกคน ก็มันจะเป็น Google นะครับ ก็ search ข้อมูล search หาอะไรหมดเลยทุกคน มัน ผมก็น่าจะทำคลิปสอนไปแล้ว เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ทุกคน นี่ทุกคนแล้ว quest ที่สองนะครับนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ไปฝั่งไหนนะ ผมขอ ดูแบบจำไม่ได้ อ๋อ เป็นห้องเรียนประวัติศาสตร์ เอ๊ะ คณิตศาสตร์ดิ อันนี้ห้องเรียนคณิตนะครับ ก็คือการที่เราต้องทำการคำนวณคณิตให้ Google เราส่งไปให้ Google ใช่ไหมแล้ว Google ก็จะทำการส่งคำตอบมาให้เรานะครับส่วนสเก็ตนะครับทุกคน คือเราต้องทำการ ไปถ่ายรูปครับ คือผมก็ทำคลิปสอนไปแล้วทุกคน สอนทำ quest อะไรพวกนี้สามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัว i ข้างบนนี้ให้ นี่ทุกคน ก็มันเป็น เอ่อให้ทุกคนวิ่งไปขึ้นไปตรงนี้นะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ไปตรงนี้เนาะ เป็นการถ่ายรูปนะครับ เมื่อเรา quest เสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนทำการเดินมาตรงนี้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปอะไรพวกนี้เลย ก็ไอคลิปตะกี้ผมก็สอนไปแล้วนะทุกคน อันนี้ผมมาแบบสรุปย่อยๆนะครับ ทุกคน ต่อมานะครับ ก็ไอชิ้นนี้นะทุกคน ชิ้นนี้จะเป็นการที่เราทำการถ่ายรูปดวงอาทิตย์นะครับนะ คือเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวไอให้ อันนี้ก็เป็นสอนรับกระเป๋าอันนี้ทุกคน ก็ทำคลิปสอนไปหมดแล้วนะครับ อันนี้แค่มาสรุปย่อยๆอีกทีนึงเลยนะทุกคน เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นให้เลยนะครับนะว่าไอเทมชิ้นนี้เราได้เนาะ ก็จะแบบขึ้นมาเลยนะครับ แบบขึ้นมาแบบปุ๊บปุ๊บขึ้นมาตรงนี้เลยว่าเอ่อคุณได้ทำการปลดล็อก quest ทั้งหมดแล้ว คุณจะได้ไอ้รองเท้าชิ้นนี้ทุกคน ก็คลิปนี้เท่านี้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับ ก็ see you again next time ครับผม บ๊ายบาย